ข้าไม่เคยบังคับใจมารันมาให้มารักข้า
คนอย่างกษัตริย์แสงนินไม่จำเป็นต้องบังคับใจหญิงใดทั้งนั้น แต่ท่านคงจะไม่รู้ว่า มารันมารักกับติดสามาก่อน
ข้อนั้นข้าไม่ถือหรอก มารันมาเล่าให้ข้าฟังแล้ว ความรู้สึกที่เกิดกับติดสา มันเกิดจากความว้าเหว ต้องการที่พักพิงใจ แต่พอได้พบข้า มารันมาก็ได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไง และยอมเป็นเจ้านางของข้า ข้าถือว่านั่นคือคำสัญญาที่สำคัญที่สุด
เฮ้ย ถึงเวลาทำงานให้คุ้มกับอากาศที่หายใจได้แล้วนางแม่เท่า เฮ้ย
โอ๊ย จะให้ข้าทำอะไรอีก
มารันมา แกต้องทำให้มารันมามันจะเป็นจะตาย ให้มันคลั่ง เพ้อหาแต่เจ้าแสงมิน
แต่มนต์ที่ข้าทำมันยังไม่เสื่อมเลยนะท่าน
แต่กูต้องการให้มารันมามันเป็นบ้าทุรนทุราย อยากไปกับเจ้าแสงมินวันนี้เดี๋ยวนี้ใครหน้าไหนก็ห้ามมันไม่ได้ หรือจะตาย
ท
ทำให้สำเร็จ เร็วๆด้วย ก่อนที่ปารันมามันจะตามกูกับแม่ไปถามเรื่องทั้งหมด
ท่านไปจากที่นี่ก่อนเถอะเจ้าปันแสง เดี๋ยวข้าจะเฝ้ามันทำพิธีที่นี่เอง
พี่หญิง เจ้าแสงนิน
ส่งความจริงสู่ที่หัวใจมะลันมา
ข้ารักท่านเจ้าแสงมิน ข้าจะไปอยู่กับท่าน
ยุติธรรมที่สุดก็คือ เราต้องฟังจากปากของมารันมาเองว่า จะอยู่หรือจะไป ทุกคนจะได้ฟังกันชัดๆมารันมา เต็มใจที่จะมอบกาย มอบใจ มอบความรักให้กับข้า เพียงคนเดียว
พี่หญิง เจ้าแสงมิน ท่านอยู่ที่ไหน เจ้าแสงมิน
พี่หญิง ไปไม่ได้
ปล่อยข้า ข้าจะไปหาเจ้าแสงมินไปไม่ได้
พี่หญิงพี่หญิง
ปล่อยข้า ปล่อยข้า
พี่หญิง
ปล่อยข้า
เจ้าเป็นอะไรไปมานั้นมา
ปล่อยข้า
พี่หญิง
ไปไม่ได้อย่าไป ไปไม่ได้ ปล่อย ข้าจะต้องไปหาเจ้าแสงมินปล่อย พี่หญิง พี่หญิง
มารันมาอย่าไป อย่าไป
เจ้าแสงมิน เจ้าแสงมิน ท่านอยู่ที่ไหน ช่วยด้วย พี่ชาย น้องน้อย เจ็บเหลือเกิน พี่ชาย น้องน้อย ไม่ไหวแล้ว
เราได้ตัวมันมาจากวิหารร้าง
มันกำลังทำพิธี
ข้าถามว่าเจ้าทำอะไรน้องข้า
ใครเป็นคนบงการให้แกทำชั่วกับมรันมา
ข้าทำเอง
คนของเจ้าปันแสงเฝ้ามันตอนทำพิธี
ที่ปันแสงเองเหรอเนี่ยที่ทำเรื่องน่าละอายแบบเนี้ย
เจ้าปันแสง พูดมาให้หมดเลยนะถ้าอยากมีชีวิตอยู่นะมีใครเห็นเรื่องชั่วช้าทั้งหมดนี้บ้าง นี่
แสงมีนช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยนะ
นี่ปล่อยข้านะยายแก่ผ้าปล่อยข้า อย่าเอาเสนียดจัญไรมาเปื้อนข้านะ
ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยนะช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วยนะ
ได้ เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง
ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยนะช่วยข้าด้วย
เจ้าปรันมา เอามันไปขังเถอะถ้าทำมันน่ากลัว
มันเป็นอะไร
มันโดนพิษ
โดนพิษ โดนพิษอะไรอ่ะโดนได้ยังไง
รีบพาไปหาหมอหลวงอย่าให้มันตายนะ ข้าต้องรู้ให้ได้ว่ามันทำงานให้ใคร มารันมา มารันมาอยู่ที่ไหน ต้องรีบพามารันมาไปขับไล่สิ่งสกปรกที่หอขวัญเมือง
พี่ชาย ข้า เป็นอะไร พี่ชาย ช่วยน้องน้อยด้วย
ชั่วช้าสาม ไม่มีคนไหนเลวเท่าเจ้าสองคนแม่ลูกอีกเลย ข้าจะฆ่าเจ้า
แม่ทัพ แม่ทัพมาแล้ว
นี่ปันแสง
อะไรอินยาปล่อยข้าปล่อย
เราต้องรีบตามหามันมาให้เร็วที่สุด ไม่มีใครรู้ว่านางหายไปไหนเราต้องพานางไปที่หอขวัญเมืองไม่อย่างนั้น มนต์ของนางแม่เฒ่าจะฆ่ามันลันมา
เฮ้ย เขามายุ่งทำไม อีกดาบเดียวไอ้สากลายเป็นผีแล้ว
ข้าต้องการติดสา
ต้องการมันทำไม ได้ยินไหมนางแม่เท่ามันตายแล้ว ทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมดมันพังพินาศลงหมดแล้ว ติดสามันกลับไปหามารันมา ติดสาไม่มีวันกลับมาหาแม่ บัลลังก์ของข้า บัลลังก์ศรีพิษยาหลุดจากมือข้าไปแล้ว
หัวใจของเรา จะเป็นของกันและกันตลอดไป
ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ